ดูเหมือนว่าบาฮารีจะมีข่าวด่วนมาแจ้งนะ
คือว่าเราได้รับรายงานมาว่ามี monster ที่ติดเชื้อกำลังอาละวาดอยู่นะ ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีก้อนเลือดเรืองแสงอยู่บนตัวด้วยละ
นั่นมันฟังดูคล้ายๆกับกรณีของมาเซโนเลยนะ
มันก็ใช่ ดูเหมือนว่าพวกคูริโอกำลังจะวิวัฒนาการเพื่อหา host ใหม่อะนะ แต่ในกรณีของมาเซโนแล้วก็อาร์คเดมอนพวกมันได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะนะ ตอนนี้เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่พวกเราเรียกสถานการณ์นี้ว่า The Anomaly สิ่งที่พวกเรารู้ก็มีแค่ว่าตอนนี้พวกมันน่ะควบคุม host อย่างสมบูรณ์แบบเลยละ
บาฮารีพวกเราทำอะไรกับเรื่องนี้ได้บ้าง ถ้าเกิดว่ามันออกจากอาณาจักรเราไปแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่แน่ เราต้องรีบหยุดมันนะ
คือว่าเรื่องนั้นน่ะนะ ไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะมันกำลังถูกดูดชีวิตไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถึงพวกมันจะอันตรายตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ตามนะ แต่ว่านะพวกมันน่ะจะตายก่อนที่จะได้สร้างความเสียหายให้กับระบบนิเวศนะ ก็นะมันไม่ได้วินาศสันตโลอะไรขนาดนั้นหรอก
แต่ว่านะ พวก monster ที่ติดเชื้อน่ะ พวกมันเองก็ดุร้ายขึ้นไม่ใช่หรือไง แน่ใจได้ยังไงว่ามันจะไม่เป็นภัยคุกคามไปมากกว่านี้น่ะ แล้วถ้าหากมี monster ที่แข็งแกร่งติดเชื้อไปด้วยล่ะ
บาฮารีรีบทำการตรวจสอบพวกคูริโอทันทีนะ เราต้องการความรู้มากกว่านี้ เอาล่ะ จุลินทรีย์ fiorayne จงทำภารกิจต่อไปนะ อย่าได้ประมาทเชียวล่ะ
อ๋อจริงสิ ชิเช่ได้เตรียม quest Anomaly เอาไว้ให้แล้วอะนะ เราไปคุยกับเธอดูซิ ครับกราบสวัสดีมากนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมปาต้นคนเดิมกับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อันนี้อะไรวะ อ๋อแล้วผ่านตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเนี่ย ชิเช่มาแล้วจ้า
นี่จริงหรือเปล่านะที่ monster ติดเชื้อมันอาละวาดในอาณาจักรนะไอชิใจเย็นก่อนสิทำงานทำงาน
แล้วกู ยืนบังน้องสมิธเลย
เอาล่ะ ทางกิลได้จัดการเรื่องระดับของ hunter ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พวก monster ที่ติดเชื้อจากคูริโอน่ะจะแข็งแกร่งขึ้นมากแล้วมันก็ไม่สามารถจับได้ด้วยนะ เอาล่ะระวังตัวด้วยนะ
เออเจนเดี๋ยวพี่หมีอีกแล้วอ่ะ อาโออาชิล่า คือแบบถ้าเกิดจะมีระบบใหม่ทั้งทีคือต้องแนะนำด้วยพี่หมีอาโออาชิล่าตลอดใช่ไหมเนี่ยมา
いってらっしゃいませ。
แหมพี่หมีติดเชื้อมันจะขนาดไหนกันเชียววะ ติด2 skill โคตรบาป ไม่มี cutscene อะไรทั้งนั้น ก็ น่าจะเป็นพี่หมีตัวเดิมอะ ไม่น่าจะมีอะไรใหม่มั้ง ดูก่อน อาจดีไม่ดีอาจจะเอาไอ้หมีแรมเพจอะมาย้อมแมว พี่หมีอยู่13ตรงนี้มีแมงมุม พี่หมี13เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเอาสมิงติงตรง2ก่อนแล้ววนมา12แล้วไป13เนาะ การทำงานแบบเป็นระบบ ถามว่าไปเอาสมิงติ้งทำไมก็เผื่อได้ไปล่อเอาไอ้ลากอมบี้ด้านบนมานะ เปโกล่า ไม่รู้เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ผมนี่ชอบใช้อยู่แล้วพวกนี้จริงๆผมชอบมากเลยนะไอ้ระบบ Endemic Life อะไรพวกเนี้ยรู้มีประโยชน์ดี เป็นหนึ่งในระบบที่ผมชอบในภาคนี้นะ งั้นแหน มา อู้ โอ้ พี่หมีตัวเล็กฮะ หรือว่าไอ้โววิดอนมันตัวใหญ่ไปวะ โอ้ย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  ตีโค้งไปไหนไปไหน พี่หมี โอ้ยวุ่นวายเดี๋ยววะมึงตีโค้งกว้างมากโววิดอน โอ้คุณพระ มากูปาดตั้งแต่ตรงนี้เลย เอ๊ะอะไรวะ โอเคยาพิษตัวอ้าว แม่งเอ้ยไรประโยชน์ ไรประโยชน์ชิบหายไรประโยชน์มาก ไปไหนก็ไปเลยโววิดอน บ้าจริงอ้าวพี่หมีอ้าวทำไมมันเป็นพี่หมีที่ไปวะกลับมา อีอะโอ้โห บอกว่าอย่าขึ้นมาแบบนี้ไอ้บ้าไอ้มันเสียจังหวะ แล้วมันดูขึ้นมาแนะนำก็คือ ให้โจมตีไอ้จุดแดงๆว่างั้น โอเค มับ มับโอ้ แรง ตี จุดแดงๆ3จุดโอเค กูแรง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 เฮ้ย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 แล้วตัวกูติดอะไรด้วยเนี่ยสถานะเหมือนเมาเซโน่เลยใจเย็นสิพี่หมีขอเฮ้ยหิวก่อน ไอ้นี่เนี่ย เอาแตกไปแล้วจุดหนึ่ง โดนระเบิดมับ มับ ยักษ์มันยกแขนหนีวะเดี๋ยวทำไมมันงอกมาเพิ่มวะโอ๊ย มันงอกมาเพิ่มด้วยอ่ะ น่าสนใจ ไอ้โอ้ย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 ว้าว แม่งเอ้ยเขย่าเป็นช็อกโกบอลเลยเฮ้ย แต่พลังโจมตีนี่มันแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ แรงแรงแรงจึ๊บนี่ มับอ้าวไม่โดน ไอ้ยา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 เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอ้าวโววิดอนมาอีกแล้วไอ้ไรประโยชน์ มาทำไมโอ้ย เกลียดขี้หน้ามึงจริงๆเลยลูกชิ้นหมู เงอ ไปไหนก็ไป โอ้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 อะไรอะไรโอ้ เอามึน stun ช่วยด้วยช่วยด้วยว้าย เว้ยขนลุก คือถ้าตีเราไม่ทันมันจะไอ้นั้นใช่ไหมมันจะระเบิดสินะ แล้วระเบิดแล้ว stun ด้วยนะ เจอน่ากลัวเย้ย ต้องอาศัย มันไทย attack ต้องอาศัยช่วงที่มันเป็นร่างนี้ทำ damage อ้าว แม่งเอ้ย มันกลับเป็นร่างแดงอีกแล้วอะ คูริโอเข้าสิงอีกแล้วอีมิงว้ายมิงก็เฮียแล้ว แม่งเอ้ย เนี่ย มันโดดไม่หยุดอย่างนี้ไปตีมันยังไงวะ ดูมัน นี่มันอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขเลย ตั้งเคาน์เตอร์ มันมีรอบสองโอ้โห แน่ตูดอีกแล้ว โอ้ มันดูมัน alert กว่าตัวปกติหรือเปล่านะ ผมว่ามันดู alert กว่าตัวไอ้ลำไอ้ตัวติดเชื้ออะไรนะ ไอ้ตัว apex ดัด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 ตุ้มซออ้าวเกียดหมด เฮ้ย มับ ป้าเอ้ยยังจะโดนอีกเอาอีกแล้วเขย่าชกกระบอล ไปละ เฮ้ย อ่ะโอ้ยเลิกขึ้นมาอย่างนี้ทีได้โปรด โอเค ซ้ำซ้ำมันล้มต้องซ้ำ มาเตอร์อาโลพูดอะไรวะ ดีมากมันล้มต้องซ้ำโอเคครับ นี่เรื่องรังแกมอนล้มพอให้บอกไม่ได้จะตั้ง <laughs> ไม่ได้จะตั้ง จะมา แทงทิพจิ้มเสียบนัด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 ตุ้มซอเกตหมด นี่ คำรามทำไม คำรามทำไม คำรามทำไมเฮ้ย มา นี่แน่เคาน์เตอร์ ปาดปาด แทงทิมจิ้มเสียบไม่โดนมันโยกหัวหลบ recharge gauge ก่อน ซอลิงไวเวิร์นแบกแทงเข้าไปที่ตะตุ่มมับ อะไรติดตูดมันวะ ชาตอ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  จังหวะนี้ลำแตกแตกให้หมดอะไรไม่รู้แตกบ้างเมื่อกี้ปากเป้าปากโป้ง แทงทิมจิ้มเสียบเข้าไปมับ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  ตูมซอลิงอ้าว เกียดหมดอีกแล้ว เหลือไอ้ตรงไข่มันน่ะ เดี๋ยวนะ หนี นี่มันก็วนเวียนอยู่แค่เนี้ย มานี่หมีเหม็น เอ๊ะมันงอกเพิ่มมาเปล่าไม่ใช่เมื่อกี้มันเหลือจุดเดียวอ่ะ มันยังไงวะ ไปไหนพี่ ยี่อย่ามาตะคุบอย่ามาจับอย่าสัมผัสอย่าทะลึ่งเบเบ
いい感じ。
หมีแมงวันหมีเหม็น ห้าม ตรงไหนแตกอีกแล้ววะ เหลือแขนมันสองข้างนี่ เดี๋ยว ตีข้างหน้าไม่ได้เลยเว้ย มันจะไปทันเอานี่อ้าวข้างหลังงอกมาเพิ่มอีกอย่างวะเนี่ย ถ้าตีไม่ทันมันงอกเพิ่มเรื่อยๆเว้ยโอ้ย กวาดรอบตัวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ นึกว่าจะระเบิดตัวแม่งพุ่งใส่โอเคมีค่าเท่ากันตายเหมือนกัน ว่าเอ้ย มับ มับโอ้ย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 เกือบเอ้ยรอด นี่เนี่ยปาด นี่เนี่ยปาดปาดเว้ย เอ้ เอ้ มีขากลับมีขากลับ ปาด ปาดปาด ปาด แตกไปอีกจุด เอ๊ะ เหลือตรงไหนวะทำไมมันไม่ล้มนี่ เหลือตรงไหน อ๋อเหลือไข่มัน เดี๋ยวฮีนก่อนโอ้ย แรงที่พายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยนึกว่าจะระเบิดมันเสกเพิ่มมันเสกเพิ่ม มันเสกเพิ่ม อย่าวิ่งไปวิ่งมาสิเพื่อน เพื่อน วิ่งไปหน้าถอยหลังไปหน้าถอยหลังอยู่นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วโอ้ แม่งเอ้ยสมศรีสมพงษ์เอวเอวสักตัวหนึ่งได้โปรดละได้โปรดมาแล้ว โอ้โห ไม่เอ้ยน่ากลัวใช่ไหม ไอ้นี่ดิถ้าเกิดแบบโดนระยะประชิดแล้วมันซ้ำนี่ตายหาได้เลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าบังคับตายบังคับตายห้าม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 อย่าอย่าอย่า อย่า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  ระเบิดไปกินล้มล้มล้มซ้ำซ้ำ ซ้ำอ้าวไม่โดน ไม่โดน เดี๋ยวไปเปลี่ยนท่านี้ออกดีกว่าวะไม่ค่อยชอบเลย เอ้าลุกไวชิบหายลุกไวมาก เอ้ยกระตุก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  มับโอ้โอ้โอ้เจ็บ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  ติดอะไรนี่ ติดต้นไม้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะพุ่งอีกแล้วพุ่งอีกแล้ว พุ่งเก่งพุ่งเก่งพุ่งเก่ง มานี่ พุ่งเก่งเราอะล้มไป ไปไหนอีกแล้ววะน่ะ ปาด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 เอา หัวแตก มาสเตอร์อารูว่าไงอะ monster ติดเชื้อมันจับไม่ได้นะ รีบจัดการมันเศร้าโอเคครับ hunter เขาไม่จับเป็นอยู่แล้วลุง ไม่ต้องห่วง ผมเป็นคนที่จับมอนน้อยมากอะ จับตายเท่านั้น ตายเท่านั้นห้ามห้ามอ้าว ไม่มันก็เรา ตายไปสักข้าง ตายมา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  ล้มแล้วมึงตายอยู่ตรงนี้แหละ Soaring Wyvern Blade แทงเข้าไปที่ตูด มับ มับ ปาดปาดปาด ไอ้น้ำตรงนี้นี่แปลกๆดีจังเลย ยังกะเลซิน วิ่งไปไหนของเขาอะไปไหนพี่ ไปไหนโว้ย แทงทิมกิมเสียบ อ้าวตาย ฮะ คูริโอบินหึงเลย บินหึงยังกับแมงวันเฮ้ยหมีเหม็นมึงไม่อาบน้ำเนี่ย ทำงานได้ดีมากเลยนะจัดการเจ้านั้นลงได้แล้วสินะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ เอาละไม่ใช่ผิดเสียง ก็ทำได้ดีเลยนะก็จะพวกนี้จะ drop วัตถุดิบพิเศษด้วยแหละนะเอาไปใช้อัปเกรดได้ตามสบาย
นั่นน่ะสินะ มันจะต้องเป็นประโยชน์แน่ แต่ว่าฉันไม่ค่อยมั่นใจรายละเอียดมากนักเลยนะ ลองไปคุยกับ blacksmith ดูสิ
ก็คือพวกระบบอัปเกรดนั่นแหละเนาะโอเค
ชิเช่ยังมี quest anomaly อื่นให้เธอทำอีกนะเธอสามารถไปคุยกับเธอได้นะจ๊ะ
โอเค ได้เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นฟาร์มวัตถุดิบ ก็เป็นพวกคอนเทนต์ end game อะเนาะ โอเคครับผม แต่มันยังมีเป็นพวก monster ซ่อนอยู่อีกนะ เดี๋ยวถ้างั้น พวก quest anomaly อะไรนี้เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้างั้นจะมาอีกทีตอนล่าพวกมอนตัวใหม่เลยก็แล้วกันเนาะ โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าเด้อสวัสดีมากจ้า bye จ้าจุ๊บ
ラマサリアノラヒメラトデカ。